ครับพบกับผมนาย yp อีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็มีข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟอสซิลไดโนเสาร์มาเล่าให้ฟังกันนะครับผม เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับผมเป็นตัวอ่อนของไดโนเสาร์นะครับซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับเนื่องจากตัวอ่อนของไดโนเสาร์จะสูญสลายง่ายมากเลยนะครับเมื่อตายไปก็จะสูญสลายไปจนหมดก่อนที่จะเป็นฟอสซิลซะอีกนะครับ โดยฟอสซิลนี้นะครับเป็นฟอสซิลตัวอ่อนที่อยู่ในไข่ของไดโนเสาร์นะครับเป็นการค้นพบที่เมืองกาญโจวประเทศจีนนะครับผมฟอสซิลชิ้นนี้มีอายุประมาณ 72-66 ล้านปีก่อนนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาเลยนะครับและได้รับการตั้งชื่อว่าเบบี้หยิงเหลียงเป็นลูกของไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดนะครับ ซึ่งฟอสซิลชิ้นนี้นะครับมีลักษณะที่เป็นตัวอ่อนของไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่นะครับผม ลักษณะก็เหมือนกับนกในปัจจุบันเลยนะครับความเชื่อมโยงกันอย่างมากเลยนะครับผมทั้งท่าทางลักษณะเหมือนกับนกที่กำลังจะฟักออกจากไข่นะครับผม และฟอสซิลชิ้นนี้นะครับมีความยาว 17 เซนติเมตรนะครับโดยคาดว่าตัวอ่อนที่อยู่ในไข่จะมีความยาวจากหัวจรดหางประมาณ 27 เซนติเมตรนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับหวังว่าไข่ของไดโนเสาร์ชิ้นนี้นะครับจะช่วยไขความลับการสืบพันธุ์ และการเชื่อมโยงกันระหว่างไดโนเสาร์กับนกในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับผมและเบื้องต้นข่าวคราวอัปเดตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆอยากรับชมรับฟังเรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคลิกที่หน้าต่างด้านซ้ายด้านขวานี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์เกี่ยวกับฟอสซิลให้รับชมกันนะครับผม หรือถ้ามีข่าวคราวอัปเดตอะไรใหม่ๆผมจะรีบนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ